สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับรีวิวอ่าหัวปลูกนะครับ ปัญญาประดิษฐ์จักรกลนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รถรุ่น เอ็ม นะครับ ใส่รถรุ่น เอ็ม ตัวนี้ก็โครงสร้างสวยนะครับงามนะครับ สีสันเดิมๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าครับ นี่ครับด้านหน้าก็สภาพงามนะครับงามเลย ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนี่ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ หรือผู้ใดสนใจแวะมาเบิ่งหน้าร้านนะครับก็อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับร้านก็ตั้งอยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง นะครับ มาเบิ่งหน้าร้านได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับอ่าร้านไอเกษตรยุคใหม่เนี่ยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ